สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งชุดเครื่องมือ Vitis เพื่อใช้กับบอร์ด ALINX AX เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ บอร์ดนี้ค่ะ ซึ่งเครื่องมือที่เราจะใช้ในการสาธิตครั้งนี้นะคะ ก็คือ Vivado ค่ะ ซึ่ง Vivado เนี่ยก็เป็นหนึ่งในชุดเครื่องมือ Vitis เช่นกัน ชุดเครื่องมือ Vitis เวอร์ชันที่แนะนำคือ สองพันยี่สิบสามจุดหนึ่ง นะคะ ที่แนะนำเป็นเวอร์ชันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าคู่มือแล้วก็ตัวอย่างโปรเจกต์ที่แนบไปกับบอร์ดเนี่ยถูกพัฒนาขึ้นในเวอร์ชันนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าคุณอยากใช้เวอร์ชันที่ใหม่กว่านี้ก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้เวอร์ชันที่เก่ากว่านี้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปติดตั้งชุดเครื่องมือ Vitis นะคะ เราก็จะต้องตรวจสอบให้แน่ใจก่อนว่า พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊กของเราเนี่ยมีพื้นที่ว่างเพียงพอไหม ซึ่งพื้นที่ว่างที่ต้องใช้ในการติดตั้งชุดเครื่องมือนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กิกะไบต์ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเช็คจนแน่ใจแล้วว่า พี ซี หรือโน้ตบุ๊กของคุณเนี่ยมีพื้นที่ว่างเพียงพอ ก็ไปดูวิธีการติดตั้งได้เลยค่ะ เข้าไปที่หน้าอินเทอร์เน็ตนะคะ เสร็จแล้วก็ search คำว่า Vitis สองพันยี่สิบสามจุดหนึ่ง ดาวน์โหลดค่ะ โอเค เมื่อกดเข้าไปนะคะ เราก็จะเจอเป็นลิงก์ของ เอ เอ็ม ดี ซึ่งเป็นลิงก์ดาวน์โหลด แล้วก็กดเข้าไปที่ลิงก์นี้เลยค่ะ แล้วเราก็เลือกเวอร์ชันเป็น สองพันยี่สิบสามจุดหนึ่ง ค่ะ เมื่อกดเข้าไปเนี่ยก็จะเจอ สาม เวอร์ชันนะคะ เป็น Windows Linux แล้วก็ เอส เอฟ ดี ค่ะ ซึ่งเราจะโหลดเป็นลิงก์ เอส เอฟ ดี นะคะ ซึ่งมีขนาด หนึ่งร้อยสิบ กิกะไบต์ ก็กดเข้าไปที่ลิงก์เลย เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะเข้ามาที่หน้าให้กรอกข้อมูลค่ะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วเนี่ย ก็กดดาวน์โหลดได้ที่ด้านล่างเลย แล้วก็รอให้ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นค่ะ เราจะได้ไฟล์นี้มานะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็ run Xsetup ค่ะ โอเคค่ะ เราจะเลือกเป็น continue นะคะ เพื่อติดตั้งเป็นเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสามจุดหนึ่ง ค่ะ หน้านี้เราจะเลือกเป็น Vitis นะคะ เพื่อติดตั้งทั้งชุดเครื่องมือเลย อันนี้นะคะ ด้วยความที่ชิปของเราเนี่ยเป็น SoC แล้วก็ เซเว่น Series นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะเลือกแค่สองอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเลือก install cable driver เพิ่มด้วยค่ะ แล้วก็กด next เลย หน้านี้เราจะติ๊ก I agree ให้หมดนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็กด next เลย อ่า เราจะเลือกที่อยู่ที่เราต้องการเก็บไฟล์ไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมเช็คพื้นที่ว่างด้วยนะคะ ถ้าเราเช็คความถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กด install เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็รอให้ติดตั้งโปรแกรมให้เสร็จสิ้นค่ะ เมื่อเราติดตั้งโปรแกรมเสร็จสิ้นนะคะ เราก็จะได้เป็น สาม โปรแกรมนี้ค่ะ คือ Vitis Vivado แล้วก็ Vitis เอช แอล เอส ค่ะ ก็หลังจากที่เราติดตั้งชุดเครื่องมือ Vitis เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาลองเอาตัวอย่างโปรเจกต์เนี่ยมาลงบนบอร์ดกันค่ะ ซึ่งโปรเจกต์ที่เราจะใช้ในครั้งนี้นะคะ เป็นโปรเจกต์ที่ทำงานเกี่ยวกับการที่เรากดปุ่มแล้วไฟ แอล อี ดี มันสว่างขึ้นค่ะ โดยในการทดลองนี้นะคะ เราจะใช้เป็น bit file ค่ะ bit file นี้เนี่ยเป็น bit file ที่ได้มาพร้อมกับบอร์ดเลยนะคะ ซึ่งเราจะใช้ bit file ในการโปรแกรมลงบอร์ดค่ะ อ่า หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่า bit file คืออะไร bit file เนี่ยเป็นไฟล์สำเร็จที่เราจะได้มาหลังจากที่เราออกแบบวงจร FPGA เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ซึ่งเราจะใช้ bit file ตัวนี้ในการโปรแกรมลงบอร์ดเพื่อให้บอร์ดเนี่ยทำงานตามวงจรที่เราออกแบบไว้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามี bit file อยู่แล้วนะคะ เราสามารถโปรแกรมลงบอร์ดได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องสร้างโปรเจกต์ใหม่ค่ะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีการทดลองที่สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆค่ะ โอเค ถ้าเกิดว่าทุกคนเข้าใจแล้วนะคะ เราก็ไปดูวิธีการเอาตัวอย่างโปรเจกต์มาโปรแกรมลงบอร์ดกันเลยค่ะ ในการทดสอบนะคะจะใช้เป็นสาย ยู เอส บี ค่ะ บอร์ด ALINX เอ เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ แล้วก็เป็นอะแดปเตอร์จ่ายไฟค่ะ ซึ่งเราจะเอาสาย ยู เอส บี เนี่ยเชื่อมบอร์ดกับแล็ปท็อปหรือ พี ซี นะคะ เพื่อโปรแกรม bit file ลงบอร์ดค่ะ แล้วก็ใช้อะแดปเตอร์จ่ายไฟให้กับบอร์ดค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะกดเปิดบอร์ดค่ะ จากนั้นเข้ามาที่โปรแกรม Vivado สองพันยี่สิบสามจุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็เลือก Open Hardware Manager ค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็กด Open Target ที่อยู่ข้างบนเลย แล้วก็เลือก Auto Connect ค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยเราต้องเปิดบอร์ดแล้วนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะเรามาดูที่เมนู Hardware แล้วก็เลือก เอส ซี เจ็ด แซด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ คลิกขวาแล้วเลือกโปรแกรม Device จากนั้นนะคะให้เราเลือก bit file ที่เราต้องการโปรแกรมลงบอร์ดค่ะ แล้วก็กดโอเคเลย จากนั้นกดโปรแกรมค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะโปรแกรมลงบอร์ดแล้ว แล้วเราก็จะมาดูผลลัพธ์ที่บอร์ดกันค่ะ อันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็คือนอกเหนือจากไฟ แอล อี ดี ที่เรียงกันอยู่ด้านล่างแล้วเนี่ย ก็จะยังมีไฟ แอล อี ดี อีกสองดวงก็คือ พี ดับเบิลยู อาร์ แล้วก็ Done ค่ะ ซึ่งไฟ พี ดับเบิลยู อาร์ นะคะ เอาไว้บอกว่าตอนนี้กำลังจ่ายไฟให้กับบอร์ดอยู่ค่ะ ส่วนไฟ Done เนี่ย เอาไว้บอกว่าในขณะนี้เนี่ยโปรแกรมบิดไฟล์ลงบอร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าในขณะที่กำลังโปรแกรมอยู่แต่ยังไม่เสร็จเนี่ยไฟนี้ก็จะดับลงนะคะ แต่เมื่อโปรแกรมเสร็จแล้วไฟก็จะสว่างขึ้นค่ะ เมื่อโปรแกรมบิดไฟล์ลงบอร์ดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่าเมื่อเรากดปุ่มที่คีย์หนึ่ง แอล อี ดี หนึ่งก็จะติดค่ะ ถ้ากดคีย์สอง แอล อี ดี สองก็จะติด กดคีย์สาม แอล อี ดี สามก็จะติด แล้วก็กดคีย์สี่ แอล อี ดี สี่ก็จะติดค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอแนะนำการติดตั้งชุดเครื่องมือ Vitis แล้วก็สอนรันตัวอย่างโปรเจกต์ลงบนบอร์ด ALINX AX เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้เอกสารหรือรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ